สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคน
ค่ะ
FC เก่า FC ใหม่มื้อนี้ก็ พาพี่น้องลงทงลงทา หาเคลียร์กบไงกบไตฟางกบนอนตม ไปเรื่อยๆแล้วครับ พอกบไงกบ ไตฟางกบนอนตมเอาได้ไปทำเลเหมาะๆเฮาก็ลง โคกๆจังซี่เฮาก็เคลียร์หากบไงครับ น้ำๆแน่เฮาก็เคลียร์หากบเมบกบนอนตม
ตะเพ่งหมาน
มา มาแล้วมาแล้วมา เขาพอไงครู มันธรรมดาไปพี่น้อง ตัวนี้สามไง อยู่ว่าไกลกันครับนี่นี่ มาให้เบิ้ง น้ำมา
ไป เบิ่งไปชมกับตาเพ่งพี่น้อง
ไงแรกสวยๆเลยครับ ไงแรกสวย
ไงแหลกเนาะอุ้ยสวยครับ
ๆมาเบิ้งไงสองไงสาม ไงสองพี่น้องอยู่ว่าไกลกันห่างกันแค่ ว่าหนึ่ง นี่ห้อยห้อยห้อยเพิ่นตี นี่ถือเกี้ยวเปิดแล้ว คิดว่าน่าจะอยู่เพราะนี่ห้อยเพิ่นนั่งนี่
ไงที่สอง
นี่ไงเพิ่นนั่ง นี่ไงสาม
โอ้คือหมานแถมมัน
นี่ ไงสาม ไงคู่ธรรมดาตัวนี้ไงขี้ไงสามสามไงเลยพี่น้อง
นี่
รุ่นไงแรกพี่น้อง รุ่นไงแรก ไงคู่ธรรมดาไปมื้อนี้จัดไปสามไงครับ
ไงแหลกแหกหมานอย่าว่าไงเป่าเด้อนี่
เห็นดังเพิ่นแล้ว
นี่มาคางปีคางปีบ้างอุ้ยสอง
อุ้ย นี่อุ้ย
สอง
ได้มา อยู่นี่ก็ยังคู่เฮ้ย
มา อุ้ย
อุ้ยเสื้อไผ่สุดๆพี่น้องเสื้อไผ่สุดๆ
เหี่ยงกันสองตัวสองแต้มสองไงเลยพี่น้อง
มาอยู่นี่ก็คู่อีกนี่เอ้ยคู่ของแท้นี่ตัวแรก
เฮ้ย พี่
เดี๋ยว
ตัวสอง
นี่คู่ของแท้เลยนี่นี่นี่ เอานี่ไงเนี่ยคู่ก็ง่ายนี่ เอ้ย คู่แรกแหกมันคู่แรกแหกมันมาง่ายคู่อยู่ใกล้ๆนี้
มานมานแท้ๆเลยมือนี่
เอาแล้ว เอาแล้วเป็นสี่บ่แม่นสามเลยพี่น้องอุ้ยนี่ไงคู่ของแท้
เหี่ยงกันเลยเนาะ เบิ่งพี่น้อง เร็วพี่น้อง
เซอร์ไพรส์สุดๆเลย
พร้อมกันทีเดียวเลยสองแต้ม
เจอหนึ่งได้สองครับนี่ นี่ก็ไงคู่ คู่แรกของปี ว่าสิจัดสามไงสี่ไงเลยครับบัดนี้ มาแล้วมันงัดขึ้นพอไงคู่
งัดขึ้นจังได้จังเงียงกันอยู่เนาะ
ตัวนี้เพิ่นหนานี่บ่หัวไงเพิ่นอยู่ข้างๆนี่
มา
ไปต้องปีเพิ่นสินั่งบักเงาวันนี้
เอา อันนี้ง่ายที่สาม
ไงที่สองกลายเป็นไงที่สาม
นี่
ไห
ไอ้
หูตัวนี้ของเป่า
ของ
หลุด ไงนี่สวยงามครับ ไงหนูใหญ่อยู่ หลุดมองโตมันตัวใหญ่โตหน่อย ไงเลือกคือกันครับ ตื่นแล้วตื่นแล้ว ยามพยายามบ่ให้ดินคูลง หลัดเพิ่นไว้นำเดี๋ยวเพิ่นสิเต้น เพิ่นกระดุกกระดิกแล้ว อ่ะ มาแล้ว ได้สามคือเก่า ง่ายนั่นพลาด แต่ไปได้คู่กันหูเหนียวแตกจากเลย
โอ้ย เหนียวแตก
มาแล้วครับ
มาละพี่น้อง
สามแต้มคือเก่า
สามแต้มแล้ว
ไงคู่คือเก่าไงสี่
มาลงงานแรกหมานเลยพี่น้องเอ้ย คือส่งสิหมานอยู่ดอกมือนี่
สามไงติด
แหกหมานล่ะ
หาอยู่คนละงานก็ญาติ แต่เพียงหมานล่ะ
อ้าว มาอีกแล้วพี่น้อง
ไง
แต้มที่สี่ ไงเด้อมึง
ครับ ลงรูปได้ กดไง
มาจับเลย
แต้มที่สี่
มา แล้วพี่น้อง
กบไงเหมือนเดิม
มื้อนี้บ่ทันพอกบแม่พอแต่กบไงเนาะตาเพ็งเนาะ
บ่ทันได้ไปหอดงานมีหนาว
เอามันเอิ้นหมู่มาเด้อ
สี่แต้มไงล้วน ใส่
ตาเพ็งเอิ้นล่ะพี่น้อง
แมบ
มันนี่แมบละติบัด
ตัวนี้แมบ เดี๋ยวจะห้อยควาย
มันมือตาตัวนี้ จับเลย อุ้ยนั่น
ชอบให้เมื่อย <laughs>
โดดมับ
แต้มที่ห้า แค่กับกระ นี่มาใส่เดียว
เขียโดนจะค่อยพอตัวหนึ่งเด้พี่มื้อนี้พี่น้อง
ไม้ที่สอง ได้สองแต้มแล้ว นี่ ลุ้นนำกันพี่น้องอยู่บ่อยู่ จากตัวบางนึงนี่ นี่ ตัวบางนึงแมบอยู่นี่ครับอยู่ในห้อยขยับมานี่หน่อยนึงนี่เห็นแต่ห้อยเพิ่น แต่เห็นเป็นไงต่อมานี่ ลุ้นว่าสิอยู่บ่อยู่
อยู่บ่
ส่งเปียกๆอยู่นะ
ส่งอยู่อยู่นั่น อยู่
อยู่ เอ้ยใกล้ๆกันเอง แมบแล้วก็เจอไง เอาแต้มที่หกมาติดๆเลยตื่นจนเหงื่อแตก <laughs> แต้มห้าแต้มหกติดกันเลยครับ เมบกับไง ห้อยเพิ่นกระแทกเนาะ
แมน
แทกไถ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 ลงเหนือลงไป ใหญ่มองว่าใกล้
นี่หมานแล้วพี่น้อง
ก็หกติดกันเลย
เอาพี่น้อง
เพิ่นใหญ่มองแล้ว
ลีลาบ่ได้คัน กบได้แมบล่ะ
หัวเขียวลืมๆเลยตัวนี้ตัวงามครับ
โอ้
นี่ตัวสวย
สุดยอดเลย
หัวเขียวลืมๆเลย
สิมัน เจ็ดแต้มแล้วพี่น้อง
กำลังสิง่ายขึ้น
เนี่ยอาจเคลียร์เห็นแต่ง่ายออก
ไม้นี่ไม้สี่ ไม้แหลกสาม กำลังสิย่างขึ้นไปเนาะ
เพ่งเห็นละพี่น้อง
แนบแนบ แนบไปฟาง
ไก่น้ำเนาะ
ไก่น้ำ ลีลาไม่ได้ใกล้น้ำใกล้น้ำ แต้มแปดเนาะแต้มแปดเนาะ
แปดล่ะ พี่ มัน มาแล้ว แต้มที่แปดแล้วเด้อพี่น้อง หลุนต่อไปจะข้าวหนึ่งเนาะ เคลียร์ไป ราคาแขนกูกลัว
ใกล้กันเองจากนี้มานี่
อีกแล้วพี่น้อง
ตัวนี้งามตัวนี้งาม ลีลาบ่ได้ดอก เพิ่นสิเต้นลีลาบ่ได้อุ้ยตัวนี้สวยงาม
นี่
นี่ นี่เหนียวแตกจากบ่
เพิ่นกำลังนั่งกระแทกเนาะ
อุ้ยหัวเขียวลุ่มๆเลยพี่น้อง แต้มที่เก้าครับ
มาแล้ว เก้าแล้วพี่น้อง
หมาน
มาหลุนนี่กัน มือนี้สิ
ไปกินจ่อๆ
<laughs> มือนี้สิได้10บ่
หมานอยู่แต่เลาะกันเองแต่ละตัวแต่ละตัวนี่
แต่เฮาก็ย้ายมาไม้ใหม่ล่ะเนาะ
ไม้ที่สามล่ะ
เพราะว่าไม้นั่นหาจน เมื่อยก็บ่พอ
สี่ ไม้แรกสามไม้สองสี่
เห็นบ่ นี่นี่นี่ อาจเคลียร์เห็นติด ดังเอา
ทางหลังทางหลังเพิ่น
โย
เอา
เอาเลยเอาเลย
แต้มที่10มาแล้วครับ
มาแล้วแต้มที่10
ห้อยเพิ่นดูด ตัวนี้เห็นทางหลัง
กำลังดูดเพื่อง กำลังน้ำบก มาแล้ว <laughs> นี่10บ่ เอาละ ว่าแต่สิบ่หมันเนาะตาเพ่งเนาะ
งั้นครับ
เฮ้ยหมันจนได้
สามแต้มละมาไม้นี่ สรุปความหมานของเฮามื้อนี้ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ 10 แต้ม สามหมาย หมายแรกสามโต หมายที่สองสี่ หมายสุดท้ายนี่ก็สาม เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ นี่ถือว่าหมานอีกมื้อหนึ่งอยู่ 10 แต้มก็ถือว่าหมานอยู่ 10 แต้ม ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะ
มื้อนี้ว่าแต่สิบ่หมาน
สิบ่หมาน
เลาะลงสามหมายก็ได้ 10 แต้มคือเก่า
ก็อยากก็กินอยู่เนาะ
กันในคลิปหน้า สวัสดีครับ